กันครับวันนี้มายามพี่น้องทั้งอำเภอจังหาร
แม่นแล้วค่ะ
อยากเชิญชวนพี่น้องครับร่วมเล่นเกมบนเวทีเพราะวันนี้เรามีแจกรางวัลมากมาย อันนี้แจกไปแล้วเด้กับเครื่องดื่มโสมโอทีข้างบนมีรางวัลใหญ่เอาพี่น้องทางบ้านทลาดเอามามามา
โอ้ยบ่ด้อยหน้าเด้แจกไปแล้ว ขออนุญาตไปเตรียมตัวเปลี่ยนชุดให้รางวัลก่อนเด้อ
เอาเป็นเตรียมตัวเปลี่ยนของสักก่อนเอา
สวัสดีจ้า
โอ้ จะเป่าคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอยนมก็ห้อยตรงเตงผัวให้ดีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
โอ้ยจักเพ่งหยังดอกเว้ย
เออคาถามหากู
มีแต่คาถามหานิยม
นั่นแหละอันนี้คาถามหากู
จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า อีฉันยายมอดเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ
ห่วยสำเนียงคือบ่คือคนทางรอยเอ็ด
เออฉันเป็นคนโคราช
เอาคนโคราชนี่
จ้า
เอาขึ้นเลยมาไก่แถละยาย
อาแต่มาอยู่แถวแถวร้อยเอ็ดนี่แหละ
มาทำไมอาชีพอะไรล่ะจ๊ะแถวนี้
โอ้ยมาอยู่ดูแลผัวจ้า
เอาผัวเป็นอะไร
ผัวเป็นด็อกเตอร์
ฮะ ปาดผู้หลักผู้ใหญ่ตัวนี้แม่
ห้วยดอรอพุ่นแหละ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไหนครับ
อาฉลาดถามช่วงนั่นเด็
ปาดเล่นของสูงเลยตัวนี้
โอ้ยเรามาของแปลก
ในเมียสอสอคุณจะได้ไหม
พี่ เออทำเป็นเล่นไป อย่ามาทำเด่นแต่ฉันถ้าเมียสอชอได้นี่ อ่ะพี่น้องสบายดีไหม
ไม่สบายจะมาดูคุณเหรอ
ไม่ใช่ถ้าไม่สบายจะพาไปขี่ชิงช้า
อยู่ไหนเหรอ
ถ้าไหนก็ได้ถ้ามันมี เออพี่น้องจ๋าเมื่อเมื่อเมื่อตอนเขาเปิดงาน ไม่มีจุดผู้หนอ
เอองานนี่บ่ได้เตรียม
เออแต่ว่าเมื่อคืนนี่เล่นอยู่ทางสุวรรณภูมิ
เมื่อคืนอยู่ที่บ้านสะพลทอง
ใช่
ตำบลทุ่งหลวง
อุ้ยเขาจุดผู้อย่างงามพี่น้องเอ้ย
ครับโอ้ยายงานใหญ่ๆ
จุดผู้ตุ้มตุ้มตุ้มแถวนี้เรียกผู้ไหม
เฮ้ยก็เรียกหมดนั่นแหละพี่น้อง
เรียกผู้คือกันแกก็เรียกผู้
จ้า
ฉันก็เรียกผู้
จ้า
แต่เมื่อคืนมันมียายหนึ่งไม่เรียกผู้แต่เขายังวะ
ไม่เรียกพูดแล้วเขาเรียกอะไรเหรอ
ไอตอนเขาเปิดงานไปยืนเขาห้องน้ำฉันก็ไปยืนอยู่ได้
จ้า
พอแต่เขาจุดผู้เปิดงานตุ้ม อุ้ยหีหล่น เอาไปจากคือเอิญบ่คือหมู่อ่ะห่วย ตุ้มวะหีหล่นวะ พอก็เลย
บ่ได้เอิ้นพูดเลย
เขาก็ก้มหางสิล่ะเขาก็เคลียร์หาซอยเหล้าอยู่หัน
หาอย่าง
หาหีเหล้านี่นะ
อุ้ยปานนี้บ่เกียกดินเราม่อมอยู่ติบ่เนี่ย
ไม่ตื่นเช้ามาเห็นเหล้าถือไม้เสาไปต่อยเอาอยู่
อยู่ไส
มดแดงห้ามห้ามขึ้นต้นไม้พุ่น
ไปแล้ว
เออพี่น้องจ๋า
โอ้คือว่ามวน
เป็นยังไงฮะเว่ามวนจ้ะโอ้ยสองนางนี่อีหล่าซื้อหยังล่ะ
โอ้
ซื้อจังได
ฮะ
โอ้จ้าจ้า
ซื้อหยังเกาะ
เป็นผู้ยาผู้ยิ่งจักกูก็ได้ยินคือกันล่ะ
โอ้ย
อันอันผู้ใดมีลูกมีเต้าเด้อคอยสิบอกเด้อ
เป็นหยัง
ถ้ามีลูกผู้ชายอย่าไปชื่อเฉลิมเด้อ
เอ้า ท่านเป็นถึงรัฐมนตรีนะครับ
เอาก็ไม่รู้ตังแล้วก็แล้วไปแต่ว่าคนที่เกิดใหม่อย่าไปตั้งชื่อเฉลิม
ทำไมถึงตั้งไม่ได้ล่ะครับ
ถ้าตั้งชื่อเฉลิมเข้าวัดไม่ได้
เอาทำไมถึงเข้าไม่ได้หรอ
ไม่เคยได้ยินนี่
ได้ยินอะไร
เฉลิมพระเกียรติ
อันนั้นเป็นชื่ออำเภอ
ที่
อุ้ยเว้ย
ถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างไหมพี่น้อง งวดแล้วมาไม่ถูกเลยนี่
บัว
ก็เป็นแต่อย่างนั้นเนี่ย
โอ้
เพราะอะไรถึงไม่ถูกพี่น้องรู้ไหม เวลากองฉลากเขาจะออกหวยเนี่ยเขาจะบอกทุกงวดเลยแต่พี่น้องบ่พากันฟังไม่พากันวิเคราะห์พิจารณา
บ่ฟัง เอาบ่ฟังจะได้ได้นี่ไหม
มันเหมือนกับการเตือนน่ะ
เตือนแบบไหน
ตอนเลขจะออกใช่ไหม
อ่า
รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
อ่า
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้งหกหลัก
เขาเสียงไม่หมดแล้วพี่น้อง
ได้เขาเสียงท้ายเขาว่ามันเสียงไว้
มัน เอาแจ็คแหละสมพอกูบ่ถือน้ำเขาเด้อกูว่า
โอ้ยเว้ย
ซื้อแล้วก็ซื้ออีก
แต่ว่าหลวงพ่อบ้านเฮานี่ให้หวยแม่นๆเด้
นี่แหละกำลัง
ว้ายสิปันสาหาบรรลือแถวร้อยเอ็ดเจ็ดบ้านย่านน้ำนี่บอกเลยพระอาจารย์อยู่ที่วัดท่าลาดนี่บอกหวยอันดับหนึ่งเลย
อย่างนี้เลยนี่
ใช่
ก็นี่แหละเมื่อกลางวันนี่ไปคุยกับท่านอยู่
เออ
เออที่แรกว่าจะไปขอพรท่าน
อ้าวแล้วท่านให้ไหมเรา
อ่า ไม่ได้หาย
ให้อะไร
ที่แรกท่านก็ว่าจะให้มิตรทินนั่นแหละพอดีมิตรทินหมดเหลือแต่พร โอ้ยคุณเดี๋ยวกูจูนสมองหน่อย
มื้อนี้เป็นบ่ไหลอะไร
เออเขาไปหาหลวงพ่อท่านเนาะ
จ้า
พอไปนั่งลงปุ๊บ ปั๊บว่ากูได้แท้ละงวดเนี่ย
อ่ะ
ท่านว่าสามมาวะเรา
เอาใบนี่
ซักแล้วปริศนาธรรมหรือเปล่าไม่รู้
ท่านบอกว่ายังไง
เอาพอตะนั่งลงปุ๊บท่านก็บอกเลย อาโยมนบมือขึ้นว่ะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวะ
สามมาแล้ว
แม่น
หาตัวใดใส่บ่
เพราะว่าถามมาเอ๊ะกูจะเอาตัวไหนใส่เนาะ คิดไปคิดมาคิดไม่ออกก็เลยออกจากท่านมาว่าจะมาเตรียมแต่งตัว
เออ
ก็เลยไปเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างหลวงพ่อนั่นแหละ ก็เลยลินน้ำชาถวายหลวงพ่อตอนลินอยู่นั่นหลวงพ่อทวงเลย
ท่วงว่า
โยมระวังหก
ห่วย
เฮ้ยสามหกหกสามหกกับเก้าตัวเดียวกัน
สามหก
อาจจะเป็นเก้าสามก็ได้เออ
สามหกสามเก้าเอาอย่างนี้
ยังไง
เต็มที่เลยขายแมคโครซื้อเลย
แต่ว่า โอ้ยไม่ทันแล้วเพื่อน <laughs> แต่ว่าฉันถูกทุกงวดในลอตเตอรี่เนี่ย
อะ
เห็นว่าอย่างนี้ถูกทุกงวดนะพี่น้อง
โอ
เอ้ อ
ถูกรางวัลที่เท่าไหร่เรา
ถูกงวดละตัวละตัว
เออ
ไอ้
เอามือนี่คือมีแต่ผู้สาวเอาตังค์มาให้ได้เอา
จ้าขอบคุณค่ะโอ้ไฟส่องตากูก็ว่าแต่คนเฒ่าเอามาให้
มีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อยไหมมือนี่แม่
กูยกมือไหวเด็กน้อยเฮ้ยอีนางเอ้ยอย่าหายยายบาปเด้อ
บ่บาปดอก
อันนี้ก็ไม่มีเวียกหรือไงมาถือปลาหมึกเล่นอยู่นี่
เขาเจ้ามาขายปลาหมึก
มาขายติ
มาขายกับว่าใครได้ขายดีปันใดดอก
เป็นจะไหนแม่ค้าแม่ขายนี่บ่ได้ขายดี
บ่
อ้าวคือว่าจังชัน
เอาบ่ได้ขายตัวบ่นังโซลอเซเลียอยู่หันบ่
คนหลายปานนี้มันน่าจะขายดีได้ล่ะ
สินค้าทำยังไงเอามกเอายังลูกชิ้นยังใส่กรอกยังไงน่ะทำยังไงมันจะหมดเรามันก็เน่าจะดิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจำไว้เด้อใครเป็นแม่ค้าเอาสูตรฉันไปใช้นะ
ใส่สูตรไหนเรา
อ่าแม่ค้าทุกร้านเลยยายมอดที่บอก
เออ
เขียนป้ายติดเหมือนกันหมดทุกร้านเลย
โอ้ลงอัคระ
อ่า
เออว่า
เขียนว่าโรงทาน
เออเขาท่าว่ะ
คำไม่มดมาเตะปากยายมอดโนดกูนี่แหละผู้นึงไปเข่าแถวก่อนหมู่
เฮ้ยโอ้คุณยายมาจากบ้านไหนเหรอ
ยายนี่นะ
จ้า
เอามาแต่ดงเข่ง
พวกคนบ้านดงเข่งเป็นจังซี่ติ
เออเป็นจังซี่แหละอีนี่มึงมาแต่ม่วงล้านตีหมวย
เออ เอาบ้านตำบลพุทธนี่
หรือมึงมาแต่ผักแวน
เอาคือจำได้สุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้
อีปอบมึง
อันนั้น อันนั้นมาจากไหนเหรอ
ใช่ล่ะเอา
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
โอ้ย
มีมนุษย์ท่านหนึ่งซึ่งเกิดมาในกำเนิดลิง ครึ่งคนครึ่งลิง
อ๋ออีนี่กูรู้แล้วมึงมาจากไหน
มาจากไหน
มาจากไหน
มาจากบ้านอนามัย
มาซ้าย
ฮะ
มาจากลพบุรี
แล้วหรือว่ามาจากหัวหนองกูกูอยากหัวเจะของอยู่มาเช้ากูออกจากบ้านนั้นนั่นมาคืนนี่กูไปจอดรถนอนอยู่อัน
ไม่ มาจาก ไม่ใช่ไม่ใช่
มองลิงหลายๆแม่
ฉันมาจากกูพระโกนา
ก็นั่นล่ะกูพักโอนานั่นล่ะมาเช่ากูจอดนอนอยู่หัน
โอรอนยหัน
จอดนอนตั้งแต่ตีสามหอดหกโมงเช้าตื่นขึ้นมาผู้ใดมาหย่มรถกูอะเลี้ยวขึ้นไปแม่มึงเอ้ยลิงมาสอกของกูเบิดดีตัวมันบนังแต่งหนาอยู่หัน
ใครโทษประคาบแฟบแรกขึ้นต้นไม้
แม่มึงคือสบายสำราญแต่ว่าจะดอก
เอาเคยเห็นอยู่เสียงอีสานนี่นะ
เอา
อ้าว
เอากะอีมอดนั่นเดินแหลมไปยังไงเสี่ยวเพื่อนหมอสบายดีไหม
แม่ นี่ละนี่ละเรียกกูว่าปื้มมันนะ
พ่อเที่ยว
พอปื้มจังไหน
แต่พอมันเกินกูพอลูกอยู่
เอากับการแสดง
เบื้องหน้าเบื้องตาเนี่ยแม่ผู้การเล่าน่ะแม่
โอ้ยแหลมหนามึงแหม
ไปยัง
เป็นอย่างมันคือย่นจังท่าน
เอาอายุน้อย
โอ้ยบังดูวางแรงกูเห็นมึงนั่งเช็ดกับเขาอากาศร้อนๆมึงดึงหนังท้องขึ้นมาซับหนาแหม
เอา
เฮ้ยแล้ว
เหี่ยวคันนาว่าเป็นแบบนี้นะมันสิเก็บผลไม้ไว้ได้เยอะดิ
อ่า
โครงการพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย อย่าปริมาตรได้นี่
แม่นยัง
อยู่เสียงอีสานน้ำกันนี่ขั้นสม ขาย
อยู่นี่กับขั้นสมครับนี่
เออพี่
ทุกมือนี่ก็ขั้นสม
สมว่าสมหมูนี่ขั้นมาแล้ว
สวมวัวสวมหมู
แต่กูเว่าเรื่องมาเช่ากูคืออยากขั้นแนวนึงเดี๋ยวนี้
สุดยอดเนี่ย
ขั้นหยัง
กูอยากขั้นสมลิงอยู่เดี๋ยว มันคือจะแซบตายมันแท้
ขั้นหลายๆเด้อ
เออเอามาอย่างหลายแท้
สู้พอมึงกินไม่
มันท่านกูจะขั้นจากสองตาเด้อแหลม
มันจีบูด
ขั้นไปยังไง
เอาไปเพื่อพอมึงนั่
เฮ้ยเอาจังสิมาจากบ้านไหนก่อน
กูแห้งศูนย์ กูแห้งศูนย์อยู่วังแรงนี่กูจะเว่าสู่ฟัง
ไปหยัง
กูเจ็บท้องบอกยางแห้งเด้อวังแรง
อืม
กำท้องกูจูกูจูโอ้ยท่านบ่นอท่านบ่นอกูว่าแล่นไปหาห้องน้ำอยู่มองหัน
เออ
ไปยัง
อ้าวอีพ่ออีแม่เอ้ยถึงศูนย์ถึงกระดาเจ้าของคอยก็ได้
ได้เจ้าของว่า
โอ้ยมันเห็ดมาหาแม่มานอกหูขี่นี่นอนเจ้า บาดนี้พ่อไปหอดห้องน้ำแทนที่จะได้ขี่บ่ได้ขี่บาดเนี่ย
ไปหยัง
คนเต็ม
โอ้คนหลาย
เขาก็เริ่มเคาะประตูก๊อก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 บักทั้งในตะโกนออกมาเลย
บอกว่า
เออเออคนมีคนมีพะนะ
ว่า เออ
คอยถอยมาหน่อยนึงเขาก็ด่าขึ้นแล้ว เอ้ยคนจนขี่บ่ได้ตีแม่มึงไงกูว่า
โอ้ยเขาว่าข้างในมีคนเฮ้ย
บ้า
มันเป็นคนมีเก็บไปแล้วขากันแล้วเนาะวันนี้
เขาว่ามีคนมีคน
มีมาเท่านี้ตีฮะนี่
บ่แล้วมาแต่สีแก้วก็มีไหม
ใส่ละบ้านสีแก้ว
สาวต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่อยเงาหลังคายอ้อยต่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 อย ต่อยเงา ต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาหีไปใส่ไอ้โอ้ย
อีห่านี่ ล่ามกจกเป็ดขนาด
เอาของจินตลาเขาเต้าง่อยเนาะ
ของมึงเอง
ของกูต่อยเงา
มันมาจากไหน
ต่อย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 เงา ต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาหีไปใส่ไอ้
อีห่า
ไปเอาเงินน้ำผัวกูก่อน
เอาผัวมึงตีหัน
เออ
อุ้ยอีห่ามึงเปอร์
ขอบ ขอบคุณค่ะ
มึงจับสลากได้กี่ผัวมึงหัน
โอเอฟซีขอบคุณค่ะเบิ่งหีบ่
ว้าย อีห่า
อีเสืออีเสือสีแสดนี่มึงมาแต่หนองตะไคร้ดีนี่
ว้า กูมาแต่เราเงียว
โอ้
ข่อยมาแต่เมียงพ้น
เอา
มึงคือมาแต่เมียงพล
เมียงพ้นหีใหญ่บานไผ่หีน้อย
อีหาเพลงมึงร้องหันนา
เป็นอย่างไรอีหลอด
โอ้ย เอ ไอ เขามาเปิดการมองเห็นเหรอ
อันกูถามมึงแน่ต่อ
เนี่ย
อันมึงไทยคลิปเลี้ยวเนี่ยมึงได้เงินจากแสนแล้ว
กะว่าท่านใดล่ะแต่ว่าลงทุนไปอยู่
เอาลงทุนหลายปันได
เก็บเก็บแสนแล้ว
เออจะพาพี่พาน้องมึงไทยออกข้างๆเลย
เพลงนี่แหมเพลงนี่แหมกำลังฮิตกันแหมเว้า
เพลงไหน
เนี่ยมึงเบิ่งกูเนี่ย
เออ
เมลันเมลันเมลันเลย เมลันเมลันเมลันเลย
อีแห้งแหบปากมึง
อืม
สิมาเมลอนเมลอนแมงอย่างหนาคือบักหือตกรถนี่ เอาผู้สาวไปใช้ครับ
อีหามึงเป็นผู้หญิงแม่
โอ้ยอย่าได้เมียเด้ว่ะ
มึงก็มาบ่มักผู้หญิง
เอามันคืนเห็นไหมยิ่งมันก็อยากได้เมียเป็นธรรมดาละเอาป้าเศร้าเล่นตลกไปหาขายพัดดอกเว้ย
ว่างสัน
เอามันเป็นตะลุ่ยแม่ผู้ใดผู้ใด
โอ้ยจะไผว่าดอก
มีเบิร์ดสุคนแม่พัดแมว
สี
ไหนใครมีพัดยกพัดขึ้น
ปาดหลายอยู่ต้น
คุณแม่ ไหนใครใครมีพัดยกพัดขึ้นหัวหน้าโจบอสโจแจกหนึ่งหมื่นบาท
บาท
อายกขึ้นยกขึ้น ยกแล้วก็โบกไปโบกมาโบกไปโบกไป
เอาลูกลูกกัน
โบกไปโบก
โอ้ยมึงต้องมาเป็นบ้าน้ำมันเนาะขนาด
ไปสิบอกเลยเด้อ
เนี่ย
หันมาละมาโตต่อโต
อืม
เป็นอย่างคือมากลอยหลัง
อีหยังมักอีหยังผู้ใดหลอยหลังมึงขนาด
มีเลียงตัว
มึงมีเลี้ยงกับไผ่
บ้านนั่นนี่
สร้างบ้านเถอะ
โตต่อโตโลด
มึงอยากเจอตัวต่อตัวแล้วผู้ใดมีปัญหากับมึงมาเนี่ย
ยุ่ง
หามึงเลย
แล้วเราลอยกลับกูว่าจะว่ากูโผล่บนโลกเลย อุ้ยเสร็จอุ้ยตาย
ไม่ยัง
นี่หอดพญาลิง
คือสิว่าเจ้าของคือกินแต่หมาเนาะ
อิสระ
สลาจิตลา
ปาดสุดกับแมน
เออ
ซบผมกับแมน
พี่น้องเอ้ยไปห้อยบ้านพันบ้านมาบ้านนี้จะได้มาพ่อของน้ำระบบสัมผัส
เป็นยังไงเมื่อ
อีหาไปตะกูเขาไปโต๊ดซื้อประตูกับเปิดเราเอง
มึงกับที่ตดปวดตดพ่อตดเลือนบ้านเลือนเมี่ยงเนาะอุ้ย
ใส่ล่ะใส่ล่ะหัวหน้าอยู่ใส่ล่ะ
เอามาตาบ้านไหนก็เอื้อย
อุ้ยสวัสดีครับบอสโจเอาเนี่ยในคลิปคือบอสเถ่าจังซี
มึงอย่าย่ำดูหลาย
นี่อย่าง
พ่อแม่ป้าโจ
ผู้ใด
พ่อใหญ่ยุด
พญายุทธนี่
พ่อสอง
อี ไปเอาน้ำปืน
มาตาบ้านไหนก็แม่
มาแต่เราหิวค่ะ
โอ้มาตาบ้านเรางิ้ว
ปากทางเขามาเนี่ย
โอ้ปากทางเขามาเอามาร่วมรางวัลมาร่วมแข่งขันในวันนี้มาชิงรางวัลเอาเอมมี่ลูกมามาเตรียมตัวเตรียมตัวมาในเวลาที่จำกัดเพื่อนให้เวลาเขามาแค่
เอา จ้า
ชื่ออะไรนะ
สิบเอมมี่
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมถึง
เออพูดพูดพูด
โอ้
มึงก็เบื้องหน้าเบื้องหลังแน่
คือกล้าชื่อเอมมี่
เอมมี่จัง
ตาเนี่ย
เอมมี่ว่าเป็นแต่ขี่หลายเถอะ
แม่กวนรถแกแก็บมาลอยเอ็ดมันขั้นนี้เหรอ
ปอดพอหยุด
ไม่ยัง
มึงเนี่ย
นี่อย่ายองข้างไหล
เห็นได้
ขี่ใช้มือมันแหม
เป็นหยัง
เป็นหยัง
มันคือสางห้างแท้
แต่จังว่าเนี่ยละกูเห็นอีปอบเนี่ยกูจะเช่ากินละเด้อเฮ็ดพึ่งขม
อยู่ อยู่ในหนีบ่มีอย่างนั่นเลย
ไม่หยังเลย
มีหยังอ่ะ
ฉี่ล้วน
มึงอย่าเว้าเรื่องขี่อย่าเว้าเรื่องขี่
ไม่หยัง
กูหิวเข่าว
แน่ อุ้ยเว้ยเออเยาวาน้องอันนี้ตัวแทนของทางบริษัทนะครับอันนี้มาจากบ้านไหนนะจ๊ะ
อันนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวถามมึงก็ทวนกูหน่อยกูดูก่อน เออแต่ดงเข่งนี่แหละ
อันนี้แหละ
เรายิวจ้ะ
เออดีแล้วบ่ลืมอ่ะแสดงว่ามันสมองดีเป็นการแข่งขันบอกใบ้ไทยคำนะครับแข่งขันกันเด้อ
ค่ะ
บอกใบ้ไทยครับ
ขอตัวแทนขอตัวแทนเร็วขอตัวแทน
อ่ะมึงไปมึงเป็นตัวแทน
ไปดิ
ไปนะ
อ่า
มา
ไปชิงที่หนึ่งใครจะได้ก่อน
ไปนะ
นี่
เข้าตา
หินนะ
เอาเจ้าของว่าเป่ายิงสุบเนาะ
เขาจะเป่าจังสีจังสี
เอามาสั่นมา
มาหนึ่งสองสาม
อ่าข่อยชนะ
เขาชนะ
เอาชนะ
ชนะแบบไหน
ไฟหามันสอง
อ้าวถือของมันแล้ว
คือเหรอ เออ เอาเป็นเกมบอกใบ้ไทยคำนะครับมาขอเล่นก่อนนะครับ
ทั้งนี้
ไปเลยก่อน
เอาท่านที่สองเขากันไกลจากของกระดาษ
อ๋อ
เออนี่
เล่นใบไทยคำ
มา จ้า
อ่ะพี่น้องเชียร์กันเด้อเชียร์คอยเชียร์คอย
คนหนึ่งใบคนหนึ่งทาย
คอยเมียสสดิ
แต่ห้ามบอกตรงๆนะครับสสไหนเอา
สสฉลาดคำชั่วอสมผู้ใหญ่บ้านกำนันเชียร์คอยเด้อ
อ่ะสิบวินาทีนะครับ
อ่ะ
เอาดีๆนะ
เริ่ม
เอาดีๆมีสี่ขา
อ่านเป็นงูเนาะ
มีสี่ขา
อ่า
อ่าคนเล่นไพ่
โอ้ย
ถือว่า
สี่ขาไหมสี่ขา
สี่ขาอ่ะเก้าอี้เก้าอี้
เออ เป็นสัตว์มีสี่ขา
สัตว์มีสี่ขาขี้เกียจ
เออ ใหญ่กว่าขี้เกียจ
ใหญ่กว่าขี้เกียจกับแก้
อ่ะ โอ้ย
อ่า
ตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำๆมีสี่ขา
เออ
ตัวดำๆสี่ขา
เออ
อ๋อควาย
เอ้าเจ้าด้าข่อยยังคุย
โอ้ยหมดเวลา
แน่ ถือว่าบัน
เจ้าเบิ้งอันนั้น
โอ้ย เป็นอย่างมึงคือบ่เห็นง่วงให้กูนั่นแน่ฉันจะสัก
เอาเห็นพวกเจ้าก็ว่าแม่โค้แม่เป็น
ว่าอีปอบเอ้ย
สี่ขาว่าสั่นเล่นไพ่ว่าสั่น บ้านกูเล่นละสิบขาผมเด้อ
ตรวจจับในแม่อีปอบ
เอา
กูไว้ใจมึงเว้ยหน้าตามึงฉลาด
เอ๊ะ
ต้องห่วง
สมองมึงดี
บ้านหยังเกาะ
ฮะ
บ้านเรายิว
เรายิ้ว บ้านเรายิ้วเสียกันเด้
เรายิวเรายิว
อ
เอาเกมเริ่มครับ
ฮ่า เว้ยง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเราขึ้นต้นด้วยคอควาย เด้อ ดำดำ
ดำดำยาวยาว
ยาวยาว มีขน
มีคู่
ปลายแหลมแหลม
ไปแหลมแหลม หัวบักบัก กูเคยอมอยู่ โอ๊ย
อ่ะ
ค่อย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 
หมดเวลา
ค่อย
อีผีมึงน่ะคิดตายจะเรื่องเดียว
ดำดำยาวยาวมีขนปลายแหลมแหลมค่อย
บาดพ้องผ้าอมคิว
อ่ะ เชิญครับทีมต่อไปครับ
อายามอดคอยตอบเอง
มึงเอาให้ได้เด้อ
อ่าเจ้าเสียใจข่อยเลย
อย่าเฮ็ดเล่นเด้ อ่ะมาเอาไทยมา
ถ้าตอบไม่ได้ถ้าบอกไม่ได้ให้ผ่านนะครับ
โอเค
กูเบิ่งทรงผมมันแล้วปื้อ
คำต่อไปเชิญครับ
โอ้ ยคือไงแต่ว่า
ไงไง
อ่าเดี๋ยวมึงเบิ่งกู อ่า นี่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 
เครื่องบินเครื่องบิน
บอแม่นเครื่องบิน
สัตว์สัตว์สัตว์
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เออพอมึงตายนั่นผู้หนึ่งอยู่ บอกว่าบอแม่นเครื่องบิน
ไปไหน
ไข่ไข่น้อยๆนี่
อ๋อนกนกนก
เออถูกแล้วถูกแล้วแล้วนี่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 
อ่า นกหี
โอ๊ย มันบอแมน ขึ้น จากน้อยหนึ่ง
นกน้อยอุไรพร
โอ้ยบอกเดียว อ่าเนี่ยเนี่ย
โอ้ยหมดเวลา
โอ้ยปอบแม่มึงเอ้ย
มึงไอ้
ไม่เฉลย
มึงเบิ่งดูหันมึงเบิ่งดูหัน นกแตกแต่
เออ
อันนี้มัน
นก
เอออันนี้
แตก
นี่
แต่
เออ มึงก็มาตอบแบบนี้
จักแล้ว
โอ้ย
โอ้
ทรงผม
เชิญครับ
ปัญหานี่บ่เปลี่ยน
ไอ้หลอดมึงตอบใช่ไหม
ที่บ้านพักแวน
มึงอย่าตอบให้เขาเด้อมึงอย่าตอบโลกหีเขาเด้อหลอด
จังมันมักเยอะเนาะ
เริ่มครับ
มาโอ้ยหลอดง่ายเดี๋ยวหลอดง่าย เป็นอวัยวะในร่างกายคน ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า มีสองงีม
เออ
ดำดำมีหูด้วยมีขน ขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองงีมดำดำมีรูด้วย
อ่ะ
มีขน
มันตอบได้อยู่ติ
ตอบได้
มันแมน
ตอบ
ที่เวอร์
มีสองงีมมีรูมีขนดำดำแหล่ๆตอบ
หมดเวลา
นั่น
มึงสิตอบอย่างนี้หรอ
บ่ได้สักคะแนน
มึงตอบอย่างก่อน
แป๊บ
โอ้ยเนาะ
มึงเบิ่งดูนั่น
เนี่ย
แม่แม่ ใคร
คันเอา
ใครแม่นอาจารย์แม่นมันตอบถูกได้นี่
คันเอาสระอูออก
อ่ะเชิญครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับจะมีใครตอบได้รางวัลไหมครับ
เจ้าไปเจ้าไป
โอ้พักกันใส่สมองนะตี้ ไม่สิหมดเวลาที่ไปสิ
เอาเอาดีๆมีสมาธิ
อ่ะอ่ะเริ่มครับ
อยู่ในวัดต้องมีสมาธิดีจงกรมย่างจงกรม
โอ้ย
ไม่ยังอ่ะ ยัง
นั่นแหม่
เอา
อะไรล่ะ
โอ้ยประกาศตอบ
เอาแล้วแล้วมันอะไรล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยผ่าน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 
ถูกต้องครับ
เอาคุณครูตอบถูกป่ะจ้ะ
เขาถือ
โอ้ย
อุ้ยไทยบ้านม่วงลาด
เอา
เอากูฟุกเลยจังไหน
กินง่ายกว่า
จัก
อ่ะดีใจนะครับก่อนจะหมดพอดีมีคนตอบถูกพอดี
โอ้
เอ๊ะ
ดีใจสำหรับคนที่ได้ส่วนคนที่แพ้ไม่เป็นไรนะครับเรามีของสมหน้าคุณครับ
สมนา
มา
นะผสมมนาคุณนะครับเอามาเป็น
คุณ
หม้อหุงต้มนึ่งได้
อุ้ยกันยังดี
โอ้อเนกอเนกประสงค์อเนกประสงค์กันยังดี
อเนกประสงค์ จ้ะ
เอาโลด
เออ
อ่ะมาลุกมา
โอ้ราคาแพงเนี่ยเบิดหลายพันเนี่ย
หม้อหุงต้ม
เออเขาคือสิได้แนวใหญ่เนาะ
อุ่นหุงต้มนึ่ง
ต้มนึ่ง มอดมอดมอด
ฮะ
มอดมอด
ไม่ยัง
มอด
ไม่ยัง
มอดไฟ
โอ้ย
เอาที่ปอบมึงก็กับว่ามันเอื้อนกูมอดมอดพะนะ
เขาบ่ได้เอิ้น
ส่วนช่วงนี้นะครับอากาศร้อนดีใจกับคนที่ชนะด้วยนะครับเรามีพัดลมนะครับตัวใหญ่ๆมอบให้เป็นรางวัลพิเศษสำหรับคนที่ชนะดีใจด้วยนะครับกับพี่น้องทั้งบองลา
กูเปิดมือหนึ่ง
อ่าไปเปิดมือนึง
ทั้งทาราชเด้อ
จังใดเด้อ
แต่พัดลมมา
จังใด
ก็เปีย
ดีแท้
มอบเลยติ
มอบแล้วครับ
เอา
ขอบคุณสำหรับผู้ที่ได้